อ๋อกลิ่นหอมจังเลย โอ้ มีคนมาเยี่ยม ย่ากำลังไปแล้วจ้า ขณะที่คุณย่าไม่อยู่ มาวาดแพนเค้กเป็นรูปยูนิคอร์นกัน ฮ่าเจ๋งจังเลย ต้องใส่สีขาวเยอะๆแทนแทน เธอคิดว่าไง เออโทษทีแต่ฉันไม่ชอบเลย ยูนิคอร์นไม่ใช่ละครตัวโปรดของฉัน แบบนี้สิเท่ นี่ฉันยังวาดไม่เสร็จเลยนะ เอามา โอ้ย เอาไปเลย
Oh no!
รู้อะไรไหม อ๋อ อะไรกันเนี่ย
Uh-oh.
สาวๆ พวกเธอชอบวาดกันใช่ไหม งั้นก็ได้เวลาของ challenge ครั้งใหม่ แอนนี่ฟังคุณย่าก่อน มาพบกับ บาร์นี่ โอ้ว้าว น่ารักจังเลย น่ารักมาก ใครก็ตามที่วาดได้ดีที่สุดจะกลายเป็นเจ้าของคนใหม่ เริ่มได้ ฉันรักหมามากๆ หวังว่าจะออกมาเหมือนตัวจริงนะ แบบนี้แหละ แล้วก็ลงสีด้วยนะ
Uh.
อ่าใช่แล้วไม่เลวเลย ต้องมีสีเต็มๆ เยี่ยมมาก ฮะ แพนเค้กของเธอตลกจัง เพื่อให้ออกมาเหมือนจริง ต้องวาดรายละเอียดด้วยนะ อ่าใช่แล้วแบบนี้แหละ จากนั้นก็กลับด้านได้ สาวๆรีบๆหน่อยจ้า เวลาใกล้จะหมดแล้ว
Come on!
คุณย่า นี่ค่ะของหนู เสียใจด้วยแอนนี่ดูไม่เหมือนเลย แต่โมนิก้าทำได้ดีกว่า ย่าให้เธอเป็นผู้ชนะ เย้ ขอบคุณค่ะคุณย่า บาร์นี่ไปหาเขาเลย หวัดดีบาร์นี่ มาเป็นเพื่อนกันไหม น่ารักจังเลยอะ ย่า ป้องกันตัว
Oh.
และนี่คืองานใหม่ของพวกเธอ โอ้เจ๋งจัง สาวๆ ลุยเลย เริ่มจับเวลาได้ เอาล่ะ มาเริ่มจากสีดำ ฉันก็เหมือนกัน ฉันจะวาดหัว หู แขน ตัวและก็มีตาด้วยนะ สวยมาก
Okay.
ส่วนฉันจะไม่วาดตัว แต่จะเป็นหน้าใหญ่ๆเพื่อแสดงความรู้สึก แบบนี้ต้องชนะแอนนี่ได้แน่นอน นี่อย่ามองนะ โอ้ฉันชอบงานของฉันมากๆไหนไหนก็ดีนะ
Hey!
ฉันก็ต้องทำแพนเค้กให้เสร็จก่อนหมดเวลาเหมือนกัน วาดรายละเอียดเสร็จแล้วจากนั้นก็ลงสีได้ น่าจะเหมือนจริงมาก
What?
ๆได้เวลาพลิกด้าน
Yes!
เธอคิดเหมือนกันใช่ไหม เอาไปเลย โอ้ ตลกจัง สาวๆ หยุดได้ แสดงผลงานได้แล้วจ้ะ
Okay.
เอาล่ะโมนิก้า ไม่เลวนะ ไม่เลวเลย แล้วแอนนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้แหละค่ะคุณย่า ดูสิคะ ดูเหมือนมากๆ เก่งมากเลยจ้ะ
Nice.
และผู้ชนะก็คือ แอนนี่
You win!
จริงเหรอหนู เย้ เจ้าตัวน้อยน่ารักจะเป็นของเธอ เจ๋งไปเลย ฉันดีใจมาก มาดูกันว่ามันจะเคลื่อนไหวยังไง โอ้โห เจ๋งจังเลยอะทักทายโมนิก้าหน่อย หวัดดี นี่มันตลกมาก บ๊ายบาย โมนิก้าเดี๋ยวสิว่าฉันทำอะไรได้ ฮะ สุดยอดฉันก็ทำได้เหมือนกัน โอ้ สาวๆ คิดว่าไงกับสาวแสนสวยคนนี้ นี่คือรางวัลใหม่และภารกิจถัดไปของพวกเธอ เริ่มได้แล้วจ้ะ เอาล่ะ ก่อนอื่นฉันจะวาด รถเท่ๆ แบบนี้เลย จากนั้นก็วาดสาวสวยที่มีผมปลิวสยายในรถซุปเปอร์คาร์ แน่นอนว่ารถจะเป็นสีฟ้าและก็สีชมพูด้วยนะ ส่วนล้อจะเป็นสีขาว และมีดวงอาทิตย์สดใสเป็นพื้นหลัง สวยจังเลย จริงด้วย ละสายตาไม่ได้เลยอะ ฉันอยากเล่นกับตุ๊กตา นี่โมนิก้า โอ้
Come on!
อะไรเหรอ
Okay.
ต้องเริ่มกันแล้ว เอาล่ะ ต้องรีบวาดรถให้เสร็จ ของร่างเสร็จแล้ว เหลือแค่ ต้องลงสีให้สวยงาม แล้วเข้าโมนิก้าจะทำได้ โอ้จริงด้วย รถนี่แรงมาก โอ้สาวๆหยุดเวลา เฮ้ย เธอทำได้แล้ว เออคุณย่าคะ คิดว่าไง โอ้เป็นรูปที่ตลกจริงๆ แอนนี่ล่ะ นี่แหละค่ะ นี่คือของหนู สวยงาม เก่งมากเก่งมาก แอนนี่เธอคือผู้ชนะของเรา หนู เจ๋งไปเลย นี่สิ สุดยอดของขวัญ โอ้วันนี้อากาศร้อนจริงๆได้เวลาจัดปาร์ตี้ที่รถคันใหม่ของฉันแล้วยูฮู ฉันก็อยากเล่นเหมือนกัน มาเล่นด้วยกันไหมล่ะ ขอบคุณมากนะ นี่มันเจ๋งไปเลย นี่อันนี้อยากเห็นอะไรตลกๆไหม โอ้โหผมเธอเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยอะ เอาละเอาละใครหิวบ้าง ถ้าหิวก็ต้องทำแล้วล่ะตั้งใจให้มากๆนะจะได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย เริ่มจับเวลาได้ลุยเลย โอ้อยากกินเบอร์เกอร์จริงๆมันอร่อยมาก ขนมปังพร้อมแล้ว ต่อไปได้เวลาวาดมะเขือเทศ เนื้อทอดและสลัดผักด้วยนะ อ่าฮะออกมาสวยงามมาก
Yes!
เฮ้อ ก็งั้นงั้น
Let's go.
ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจว่าฉันต้องชนะแน่นอน แบบนี้แหละ มันคืออะไรกันนะ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง นี่คือมะเขือเทศ และมีอะไรอีกในเบอร์เกอร์นะอ่าใช่แล้ว ฉันลืมวาดชีสไปเลย ต้องวาดด้วย เหลือแค่วาดสลัดผัก เนื้อทอด ฉันยังไม่เข้าใจเลยอะ โอ้หมดเวลาแล้วจ้ะ
Are you ready?
Uh-huh.
คุณย่าดูสิคะนี่คือเบอร์เกอร์ของหนู
Look at that.
อืมไม่เลวไม่เลว
Oh.
Thanks.
อีกแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวจะประกอบเบอร์เกอร์และแสดงให้คุณย่าดู นี่ค่ะ
Oh, yes?
โอ้ไม่ธรรมดาแอนนี่
Hmm.
อืมรู้อะไรไหมย่าให้ผู้ชนะก็คือเธอ
You win!
เยี่ยม ขอบคุณค่ะรู้อยู่แล้วว่าต้องชนะ มันน่ารักและก็ตลกมากเลย มาลองกัน อืม อร่อยมากๆ ไม่เอานะโมนิก้าไม่ต้องเศร้าเดี๋ยวฉันป้อน ขอบคุณนะ อืม อร่อยจัง สาวๆ ดูทางนี้ สาวๆ เอาออกไม่ทันเอาออกไม่ทัน ฮะ โอ้ ขอโทษค่ะ และนี่คือรางวัลใหม่ของพวกเธอ ใครว่าได้ดีที่สุดก็รับไปเลย ดูสิ ชุดเหมือนฉันเลยอะ ลงมือวาดได้แล้วจ้ะ โอ้ ฉันชอบมินเนี่ยนมากๆ หวังว่าจะได้เก็บมันไว้ในคอลเลกชันของฉันนะ ก่อนอื่นต้องวาดโครงร่าง และจากนั้นก็ลงสีได้ แบบนี้แหละ เจ๋งจัง เอ่อ ขอสีเหลืองได้ไหม ก่อนอื่นฉันจะวาดโครงร่างเหมือนกัน แล้วก็วาดมือ ขา แขน และตาโตๆ จากนั้นก็ลงสีได้ นี่โมนิก้าอย่ากวนสิ
Hmm.
อืม ต่อไปฉันต้องการสีเหลือง ต้องรีบระบายสีให้ก่อนหมดเวลา
Nice.
เยี่ยมมากพร้อมแล้ว โอ้ คุณย่าคะ โอ้ย
Oh, man.
เธอหลับอีกแล้ว ต้องใช้อะไรที่ทรงพลังมากกว่า
Oh my God.
โอ้ นั่นเสียงอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ สาวๆ หมดเวลาแล้วจ้ะ ไหนแสดงให้ดูสิ คุณย่า นี่คือมินเนี่ยนของหนู
Uh-huh. Oh.
เยี่ยมมากที่รัก แอนนี่ และนี่คือของหนู พูดตรงๆนะ มันออกมาไม่ดีเท่าไหร่ เพราะงั้นผู้ชนะก็คือโมนิก้า เย้ ในที่สุด ฉันชนะแล้ว รับไปเลย โอ้ มันเจ๋งมาก สุดยอด ตอนนี้ฉันจะ นี่ออกไปนะออกไป สาวๆ ดูนี่สิย่ามีอะไรให้ เค้กไง เดี๋ยวย่าตัดให้ดูนะ อืม ตัดด้านนี้ดีกว่า
Yummy.
ว้าว ดูน่ากินมากๆเลย รู้กฎแล้วใช่ไหมเริ่มจับเวลา นี่เอาคืนมานะ ฉันจับสีแดงก่อน เอามา ฮะ เอาล่ะ ต้องเรียกว่า Angry Bird ก่อนอื่นก็วาดหัว จะงอยปากคิ้วและก็ตาด้วยนะ สีสันสดใสมาก เธอวาดเสร็จหรือยังอะ
Huh? Duh.
ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ตาฉันวาดบ้าง ฉันอยากได้กินเค้กแสนอร่อยมากๆเลย ต้องตั้งใจ เยี่ยมมาก เราเก่งมากเลย พลิกด้านได้ สาวๆ หมดเวลาแล้วจ้ะ นี่ค่ะ Angry Bird ของหนู โอ้ ดีมากๆเลย และนี่คือนกของหนู โอ้ จะว่ายังไงดีล่ะ ผู้ชนะก็คือโมนิก้า เย้ เค้กก้อนใหญ่มาก ฉันมีความสุขจัง สุดยอดไปเลย อืม อร่อยเกินบรรยาย ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ขนาดจะงอยปากก็กินได้
Oh, yes.
นี่มันเหลือเชื่อ วิเศษไปเลย โมนิก้า โมนิก้า แบ่งให้ฉันด้วยใช่ไหม
Hmm.
แน่นอนเอาไปสิ มันมีพอสำหรับทุกคนเลยนะ ขอบคุณ เค้กอร่อยมากๆเธอพูดถูก เห็นด้วย เค้กก้อนนี้อร่อยจนหยุดกินไม่ได้แล้ว อือฮึ
Uh-huh.